สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบเก้า ประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย นายเรืองชัยจิตพิรม ประธานกรรมการ นายวีรศักดิ์อินกลับ รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง นายเบญจางนิยมธรรมชาติ รองประธานกรรมการคนที่สอง นายสมวงพลัง รองประธานกรรมการคนที่สาม นายบัณฑิตรอดโต รองประธานกรรมการคนที่สี่ นายสมเจตจันเจริญ กรรมการและประธานกรรมการเงินกู้ นายธีระขันบุตร กรรมการและประธานกรรมการศึกษาและประชาสัมพันธ์ นางสาวลัดดาวัลย์เนตรทองคำ กรรมการ นายคมกฤษเทพสุวรรณ กรรมการ นายสุรพลท้อสุวรรณ กรรมการ นายขนองพรหมสุวรรณ กรรมการ นายพเนินอุชุภาพ กรรมการ นายบุญนำรองมาลี กรรมการ นางสาวพรพันธ์พรหมสมบัติ กรรมการและเหรัญญิก นายเอกชัยจันมี กรรมการและเลขานุการ และฝ่ายจัดการซึ่งประกอบไปด้วย นางสุมาลีธรรมวุฒิ ผู้จัดการ นางปิยวรรณเรืองหนู รองผู้จัดการสำนักงานใหญ่ นางอังคณาสังมันทร รองผู้จัดการสาขาท่าแซะ นายธนพัฒน์อุ้ยนอง รองผู้จัดการสาขาสวี นางกมลรัตน์กฐินหอม รองผู้จัดการสาขาหลังสวน คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบเก้า ขอรายงานผลการบริหารจัดการงานสหกรณ์ในรอบปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ จำนวนสมาชิก สมาชิกสามัญ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน สมาชิกสมทบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน ฐานะทางการเงิน สินทรัพย์ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาทเศษ หนี้สิน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเศษ ทุน สี่พันสองร้อยหกสิบห้า ล้านบาทเศษ รายได้ สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเศษ ค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาทเศษ กำไร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทเศษ การช่วยเหลือกิจกรรมทางสังคมและสนับสนุนส่งเสริมทางการศึกษา สหกรณ์ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ทอดกฐิน ผ้าป่า หรือการกุศลอื่น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท การสงเคราะห์สมาชิกที่ประสบอุทกภัย สามสิบสี่ ราย รายละ สามพัน บาท เป็นเงิน หนึ่งแสนสองพัน บาท ประสบวาตภัย หนึ่งราย สามพัน บาท สนับสนุนจัดงานมุทิตาจิต หนึ่งแสนสามหมื่น บาท รวมทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่นสามพันสองร้อย บาท การแก้ไขปัญหาหนี้สงสัยจะสูญปีบัญชี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า สิ้นปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหนี้เงินกู้ผิดนัดชำระ สามร้อยสิบห้า สัญญา ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ สองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ซึ่งสหกรณ์ได้ตัดเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละปีไปทั้งหมดแล้ว สหกรณ์แก้ไขปัญหาได้เสร็จสิ้นณวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จำนวน แปดสิบแปด สัญญา ทำให้หนี้สงสัยจะสูญลดลง สี่สิบสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดศูนย์สอง โดยสมาชิกชำระหนี้เสร็จสิ้น สิบห้า ราย ปรับโครงสร้างหนี้ สามสิบเก้า ราย เปลี่ยนสัญญาใหม่ สิบเก้า ราย ให้ออก สิบห้า ราย สหกรณ์กำลังดำเนินการตามกฎหมายเพื่อเรียกเงินกู้คืนจากผู้กู้และผู้ค้ำประกัน จำนวน ยี่สิบสาม สัญญา เป็นเงิน สิบแปด ล้านบาท และได้ฟ้องร้องกรรมการผู้อนุมัติ ผู้ประเมินและกรรมการที่เกี่ยวข้อง กรณีขายทรัพย์แล้วไม่พอชำระหนี้ จำนวน สี่ สัญญา เป็นเงิน หก ล้านบาท สหกรณ์ยังคงเร่งรัดและติดตามการแก้ไขปัญหาหนี้สงสัยจะสูญ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามหนี้ จัดทำแผนการติดตามหนี้ ออกพบผู้กู้และผู้ค้ำประกัน เพื่อทำความเข้าใจในการชำระหนี้และการปรับโครงสร้างหนี้ คงเหลือหนี้สงสัยจะสูญที่ต้องดำเนินการ ซึ่งอยู่ระหว่างการเร่งรัดและติดตามจำนวน สองร้อย สัญญา เป็นเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท การช่วยเหลือสมาชิก คณะกรรมการดำเนินการได้ตระหนักถึงผลกระทบและความเดือดร้อนในการดำรงชีพของสมาชิก จึงได้แก้ไขเพิ่มเติมระเบียบดังนี้ หนึ่ง ช่วยเหลือสมาชิกให้มีเงินเดือนเหลือเพิ่มขึ้น โดยการปรับโครงสร้างหนี้ โดยการเพิ่มหลักเกณฑ์การปรับโครงสร้างหนี้ นอกจากผู้ที่เกษียณอายุ มีเงินได้รายเดือนลดลงแล้ว ให้สมาชิกที่เป็นข้าราชการประจำมีเงินคงเหลือไม่ถึงร้อยละสามสิบ ไม่สามารถกู้ได้ และรายได้ไม่พอต่อการดำรงชีพ สามารถปรับโครงสร้างหนี้ให้มีเงินคงเหลือร้อยละสามสิบ ส่งชำระภายในอายุ แปดสิบ ปี สอง ช่วยเหลือสมาชิกผู้รับบำนาญและบำเหน็จรายเดือน โดยให้เงินกู้สามัญเพื่อสวัสดิการ มีหลักเกณฑ์ประกอบการให้เงินกู้ คือผู้กู้เป็นข้าราชการบำนาญทุกสังกัดหรือลูกจ้างประจำ ที่ได้รับเงินบำนาญหรือเงินบำเหน็จรายเดือน วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งแสน บาท ส่งชำระไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ งวด และต้องชำระภายในอายุ แปดสิบ ปี มีเงินคงเหลือไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาท สาม ช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับเงินวิทยาฐานะหรือเงินประจำตำแหน่งและเงินค่าตอบแทนพิเศษ โดยให้เงินกู้สามัญ เพื่อมีหลักเกณฑ์ประกอบการให้เงินกู้ คือวงเงินกู้สูงสุด เจ็ดแสน บาท ส่งชำระไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ งวด หรือภายในอายุ หกสิบ ปี หรือเมื่อสิ้นสุดสิทธิในการรับเงินวิทยาฐานะหรือเงินประจำตำแหน่ง สี่ ช่วยเหลือสมาชิกให้เงินกู้ไปใช้ประโยชน์ได้ โดยแก้ไขระเบียบว่าด้วยการให้เงินกู้แก่สมาชิก จากเดิมเงินเดือนคงเหลือร้อยละสามสิบ เป็นร้อยละสิบห้าของเงินได้รายเดือน ซึ่งจะให้บริการได้ภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีเพื่อชดใช้ความเสียหายให้กับสหกรณ์และสมาชิก หนึ่ง คดีแรงงานหมายเลขดำที่ สี่ร้อยหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หมายเลขแดงที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คดีที่เกิดจากการทุจริตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรวจพบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ความแพ่ง ความเสียหายเกี่ยวกับเงินปันผล ปลอมกู้ ปลอมถอน ปลอมใบสำคัญจ่าย จ่ายเงินให้บุคคลที่ไม่มีชื่อในสัญญากู้ ใบถอนเงิน และใบสำคัญจ่าย จำนวน หกจุดห้า ล้านบาท คงเหลือความเสียหาย ห้าจุดสาม ล้านบาท ให้ดำเนินการสืบทรัพย์ จนกว่าหมดอายุความ สิบ ปี นับจากวันที่ศาลพิพากษาถึงที่สุด ศาลพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง คดีที่เกิดจากการทุจริตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบห้า มีมติแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่สินเชื่อหุ้นสาขาชุมพร กับพวกที่ร่วมกันแก้ไขเงินเดือนทำให้สมาชิกกู้เงินได้เกินสิทธิ์ที่จะได้รับ อยู่ระหว่างการดำเนินการของพนักงานสอบสวน สาม คดีที่เกิดจากการละเมิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คดีแพ่งหมายเลขดำที่ หกร้อยสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมายเลขแดงที่ สามร้อยสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้รับผลประโยชน์เป็นโจทก์ ผู้จัดการมรดกจำเลยที่หนึ่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัดจำเลยที่สอง จำนวน ห้าจุดสาม ล้านบาท ผู้จัดการมรดกนำเงินชดใช้ให้สหกรณ์ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ที่เหลือทำหนังสือรับสภาพหนี้ สี่จุดเจ็ด ล้านบาท ในส่วนของคดีอาญา ศาลนัดฟังคำพิพากษาวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ คดีผู้บริโภค สมาชิกฟ้องสหกรณ์เกี่ยวกับเงินกองทุนร้อยละหนึ่ง จำนวน สาม คดี เป็นเงิน หกจุดเจ็ด ล้านบาท ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยคืนเงินให้โจทก์แต่ละคนเต็มตามจำนวนที่ฟ้อง พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันฟ้อง จนกว่าชำระเสร็จ ศาลอุทธรณ์ภาคแปดพิพากษายกฟ้อง โจทก์ได้ยื่นฎีกาแก้ รอคำสั่งศาลฎีกาว่าจะรับฎีกาหรือไม่ ห้า คดีเกี่ยวกับขายหลักทรัพย์ที่ใช้ค้ำประกันเงินกู้พิเศษแล้วไม่พอชำระหนี้ สหกรณ์ฟ้องเจ้าหน้าที่ กรรมการผู้อนุมัติ ผู้ประเมิน และกรรมการที่เกี่ยวข้อง สี่ คดี จำนวน หกจุดสอง ล้าน ศาลนัดสืบพยานเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง คดีอยู่ระหว่างรอผลคดี คดีแรงงาน หนึ่ง คดี อยู่ระหว่างทนายจัดทำคำฟ้อง หนึ่ง คดี ทั้งนี้ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบเก้า โดยนายเรืองชัยจิตพิรม ประธานกรรมการ มุ่งมั่นที่จะดำเนินกิจการสหกรณ์ให้เป็นไปตามหลักการ อุดมการณ์สหกรณ์ และแก้ปัญหาต่างๆที่มีผลกระทบต่อสหกรณ์และสมาชิก เพื่อความมั่นคงของสหกรณ์ และประโยชน์ของมวลสมาชิก